เวลาจะเริ่มเรียนภาษาใหม่ๆเนี่ยหลายคนคงปวดหัวเลยใช่ไหมครับว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี บางทีอาจจะนึกถึงไวยากรณ์ยากๆ แต่จริงๆ แล้วมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือการเริ่มจากสิ่งที่เห็นภาพชัดๆ อย่างสัตว์นี่แหละ เพราะมันเป็นคำศัพท์สากลที่ใครๆก็รู้จัก วันนี้เราจะมาลองแกะรอยบทเรียนภาษาจีนสำหรับเด็กกันดูครับ เพื่อให้เห็นว่าแค่บทเรียนเดียวเนี่ยสอนให้เราคุยเรื่องสัตว์ได้ตั้งแต่คำศัพท์พื้นฐานไปจนถึงบทสนทนาจริง ๆ ได้ยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาถอดรหัสหนังสือเรียนสำหรับเด็กเล่มนี้ เพื่อค้นหาส่วนประกอบสำคัญ ที่ทำให้เราสามารถสร้างบทสนทนาง่ายๆ ในภาษาจีนกลางได้ครับ ก็แน่นอนครับว่าสเต็ปแรกสุดเลยของการจะคุยกับใครได้เนี่ยก็ต้องเริ่มจากคำนามก่อนเลย และในสวนสัตว์ภาษาจีนของเราวันนี้ เราก็จะมาเริ่มกันที่ชื่อสัตว์นี่แหละครับ มาดูคำแรกกันเลยแพนด้าในภาษาจีนกลางคือเสี่ยวเมาเฉียงเมาแต่ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถ้าเราลองแยกคำดูนะเฉียงแปลว่าหมี ส่วนเมาแปลว่าแมว พอเอามารวมกันปุ๊บ กลายเป็นหมีแมวไปเลย โห เห็นภาพชัดแจ๋วเลยใช่ไหมครับ ตัวต่อไปครับ เสือ หรือเล้าหูคำนี้ต้องขอไฮไลท์ไว้เลยนะครับจำไว้ให้ดีๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยมันจะกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยจริง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ช้างครับ หรือ ต้าเซี่ยง ซึ่งถ้าแปลกันตรงๆเลยนะ มันคือช้างใหญ่ครับ เพราะว่าต้าเนี่ยแปลว่าใหญ่ นี่เป็นตัวอย่างที่แบบโชว์ให้เห็นชัดๆ เลยว่าภาษาจีนเขาชอบเอาคำคุณศัพท์ มาแปะไว้ข้างหน้า เพื่อขยายความให้เห็นภาพชัดขึ้น เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้คลังคำศัพท์สัตว์มาประมาณหนึ่งละ แต่แค่รู้คำศัพท์มันยังคุยกันไม่เป็นประโยคใช่ไหมครับ งั้นสเต็ปต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่า เครื่องมือทางไวยากรณ์เนี่ยจะเข้ามาช่วยประกอบร่างคำศัพท์พวกนี้ให้กลายเป็นประโยคได้ยังไง นี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเริ่มพูดได้ มาดูกันทีละตัวนะ เริ่มจากโย แปลว่ามี ถ้าอยากจะบอกว่าไม่มีล่ะ ง่ายมากก็แค่พูดว่าเมโยแค่นั้นเลย ต่อมาคือ เตอะโหคำนี้สำคัญมากครับ มันทำหน้าที่คล้ายๆ S ในภาษาอังกฤษเลย คือเอาไว้บอกว่าของชิ้นนี้เป็นของใคร และสุดท้ายคำนี้ขาดไม่ได้เลย เคอไอที่แปลว่าน่ารักเอาไว้ชมกันครับ และแล้วก็ถึงเวลาเอาทุกอย่างมายำรวมกันครับ เราจะมาดูกันว่าพอเอาคำศัพท์กับไวยากรณ์ที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้ มารวมกันปุ๊บ มันจะกลายเป็นบทสนทนาจริง ๆ ได้ยังไง ไปดูกันเลย เรามาลองแอบฟังบทสนทนาจากในหนังสือเรียนกันหน่อยดีกว่าครับ ในฉากนี้ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงสองคนกำลังคุยกันเรื่องสัตว์เลี้ยงของพวกเขา ซึ่งเป็นตัวอย่างการใช้ในชีวิตจริงที่แบบง่ายและเห็นภาพมากๆเลยครับ มาดูกันว่าเขาคุยอะไรกัน บทสนทนาเริ่มด้วยคำถามง่ายๆเลยครับ你有猫吗แปลตรงๆก็คือ เธอมีแมวไหม จะเห็นเลยว่าโครงสร้างมันเบสิกมากๆครับ เรียงตรงๆเลย ประธาน กริยากรรม หรือ เธอ มี แมว แล้วก็แค่เติมคำว่า 吗เข้าไปที่ท้ายประโยค แค่นี้ก็กลายเป็นประโยคคำถามแล้ว ง่ายมาก แล้วคำตอบล่ะ ก็ตรงไปตรงมาเหมือนกันเลยครับ我有猫หรือฉันมีแมว สังเกตไหมครับว่าโครงสร้างประโยคเนี่ยมันเหมือนกับคำถามเป๊ะๆเลย แค่เปลี่ยนประธานจากเธอ 你เป็นฉัน我แล้วก็เอาคำว่า 吗ที่เป็นตัวบอกคำถามออกไป แค่นั้นเลยครับ ทีนี้แล้วถ้าเราจะปฏิเสธล่ะ จะบอกว่าไม่มีทำยังไง ง่ายเหมือนเดิมเลยครับ ก็แค่เอาคำว่า没有ที่แปลว่าไม่มีเนี่ยเข้ามาแทนที่คำว่าอยู่ได้เลย อย่างประโยคนี้我没有狗ก็จะแปลว่า ฉันไม่มีหมา เห็นไหมครับว่าตรรกะมันเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยจำคำว่า 我的ที่เราบูกันไปในตารางไวยากรณ์ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ นี่แหละครับ คือตอนที่มันได้ออกโรงคำนี้ถูกเอามาใช้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ พอเราพูดว่า 我的มันก็เลยทำให้ประโยค这是我的猫เนี่ยมีความหมายว่า นี่คือแมวของฉันนั่นเองครับ แล้วก็ปิดท้ายบทสนทนาแบบน่ารักลักๆ ด้วยคำชมครับ你的猫很可爱ซึ่งก็แปลว่า แมวของเธอน่ารักมาก เป็นการเอาคำว่า可爱หรือน่ารักที่เราเพิ่งเรียนไป มาใช้ปิดท้ายบทสนทนาได้แบบโอ้โห สวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆเลยครับ โอเคครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว และผมว่าส่วนนี้น่าจะสนุกที่สุดแล้วล่ะครับ เราจะมาดูกันว่า ดนตรีกับเรื่องเล่าแปลกๆ แต่มันติดหูเนี่ย เขาเอามาใช้เป็นเครื่องมือสุดยอดในการช่วยจำได้ยังไง ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แค่เพลงธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือเพลงเด็กสุดคลาสสิกของจีนเลย ที่เรียกว่าเด็กทุกคนต้องเคยร้อง ซึ่งเขาก็เอาเพลงนี้แหละครับ มาทำให้การเรียนรู้มันสนุก แล้วก็ติดหูมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเนื้อเพลงที่มันทั้งแปลกทั้งน่าจำของเพลงนี้กันครับ เนื้อเพลงมันร้องว่า เสือสองตัว เสือสองตัว วิ่งเร็วจัง วิ่งเร็วจัง ตัวหนึ่งไม่มีหู ตัวหนึ่งไม่มีหาง แปลกจริง ๆ แปลกจริง ๆ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ไอเนื้อเพลงที่มันดูพิลึกพิลึกแบบนี้แหละ ที่กลายเป็นเทคนิคชั้นยอดที่ช่วยให้คำว่าเหล่าหูหรือเสือ มันฝังเข้าไปในหัวของผู้เรียนแบบไม่รู้ตัวเลย พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดเนี่ยจะเห็นเส้นทางการเรียนรู้ที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ จากการเริ่มรู้จักคำศัพท์สัตว์ทีละคำค่อยๆ ขยับไปสู่การเข้าใจไวยากรณ์ง่าย ๆ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยเครื่องมือช่วยจำที่แฝงไปด้วยวัฒนธรรมอย่างเพลงเสือสองตัว นี่มันคือการเรียนรู้ภาษาที่แบบครบเครื่องจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาครับว่า ไอ้เพลงที่เกี่ยวกับเสือประหลาด สอง ตัวเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่สมองของเราใช้เรียนรู้สิ่งต่างๆ หรือเปล่า บางทีนะครับไอ้สิ่งที่มันดูแปลกๆ พิลึกพิลึก และน่าจดจำเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลยก็ได้ ที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ